สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Resident Evil Outbreak File ทู กันนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง Wild Thing โดยซินดี้เลนน็อกผู้รอดชีวิตที่เหลือไปที่สวนสัตว์แรดคูนซิตี้ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่อีกด้านหนึ่งของสวนสัตว์ แต่มันจะไม่ง่ายขนาดนั้นเมื่อสัตว์ในสวนสัตว์ก็ติดเชื้อไวรัสเช่นกัน โดยเฉพาะเจ้าออสการ์ช้างซอมบี้ผู้บ้าคลั่ง เมื่อเดินทางมาถึงทางออกอีกฝั่งก็จะเจอกับบอสแม็กสิงโตซอมบี้ผู้หิวโหย พาสิงโตซอมบี้มาได้ซินดี้ก็จะได้ขึ้นรถรางเพื่อที่จะไปยังจุดนัดพบที่ลานเฮลิคอปเตอร์เพื่อเบนหนีออกจากเมืองนี้ แต่ทว่าความหวังสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่มาช่วยกลับถูกไฟไหม้โดยนักบินได้เสียชีวิตด้วยอาการบาดเจ็บนอกเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังลุกไหม้ซะแล้ว สถานการณ์ที่สอง Underbelly ผู้เล่นจะหลบหนีฝูงซอมบี้ไปยังสถานีรถไฟใต้ดินและพยายามหลบหนีออกจากเมืองโดยใช้รถไฟใต้ดิน อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะจากไปรถไฟขบวนอื่นวิ่งเข้ามาในกองเศษซากและระเบิดออก มันปลุกกิกะไบต์ซึ่งเป็นหมัดขนาดมหึมาซึ่งเราจะต้องต่อสู้กับมัน เมื่อเอาชนะหมัดยักษ์ลงได้ทุก คนจะขึ้นรถไฟ
Left to run, but out of this damn city.
ใต้ดินหนีออกจากเมืองได้สำเร็จ
I guess I have no choice but to
สถานการณ์ที่สาม Flashback อลิสา แอสครอปผู้นำผู้รอดชีวิตไปที่กระท่อมในป่าซึ่งพวกเขาได้พบกับอัลเบิร์ตเลสเตอร์หรือที่รู้จักกันในชื่ออัลซึ่งสัญญาว่าจะพาพวกเขาไปยังเมืองใกล้ เคียง
I don't get many
แต่เขากลับหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อผู้เล่นไปถึงสะพานที่นำไปสู่โรงพยาบาลร้าง ผู้เล่นต้องฆ่าส่วนของพืชยักษ์ที่แซงตึกโรงพยาบาลโดยการฉีดด้วยเข็มฉีดยาที่เติมเซรั่มเข้าไป บอสตัวสุดท้ายคือแกนกลางของโรงงานซึ่งต่อมาพบว่าถูกควบคุมโดยโดโร
Once the past is buried, it can't be dug up.
ธีภรร ยาของ อัลที่ติดเชื้อซึ่ง ถูกทดลองใน
The open wounds are left to fester and rot.
โรงพยาบาล Desperate Time สถานการณ์ที่สี่พบว่าผู้เล่นอยู่ในกรมตำรวจเมืองแรดคูนเพื่อปกป้องตนเองจากซอมบี้ที่ แออัดกันอยู่นอก
Take a look at this.
สถานี
It's a map of this place back when it was part of
ด้วยการค้นหาแผ่นจารึกหลายแผ่นผู้เล่นจึง เปิดทางลับ
There should be a ventilation tunnel underground.
ให้ตำรวจคนหนึ่งชื่อริ ต้าเพื่อนำทางไปขอความ
And that'll get us out of here?
ช่วยเหลือ
It should, but it's
ก่อนที่เธอจะกลับมาได้ซอมบี้บุกเข้ามาในประตูกรมตำรวจกันอย่างบ้าคลั่งก่อนที่ความช่วยเหลือจะมาถึงเมื่อรถมารับบังคับให้ทิ้งตำรวจนายหนึ่งไว้ข้างหลังขณะที่พวกเขาขับรถออกไปตำรวจคนนี้ขังตัวเองอยู่ในห้องที่แคลร์หรือว่าลีออนจะมาพบว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสใน Resident Evil ทู ตำรวจนายนี้มีชื่อว่ามาวิน ในสถานการณ์สุดท้ายจุดจบของถนนเดวิสคิงนำผู้รอดชีวิตไปที่ห้องทดลองของอัมเบร่าซึ่งพวกเขาได้พบกับนักวิทยาศาสตร์สองคนคือลินดาและคาร์เตอร์ซึ่งกลับมารับการรักษาแล้วก่อนที่พวกเขาจะจากไปสัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้นและชัตเตอร์จะปิดทางออกซึ่งนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเปิดขึ้นได้ ห้องแลบเต็มไปด้วยฮันเตอร์ซึ่งคาร์เตอร์ป้องกันได้ด้วยการปลุกไทแรนให้ออกไปสู้กับพวกมัน ขณะที่ทุกคนกำลังจะออกไปไทแรนก็ซุ่มโจมตีหักหลังคาร์เตอร์ฆ่าคาร์เตอร์และโยลินดาตกลงไปข้างล่าง ในท่อระบายน้ำใต้ห้องแลบซึ่งพวกเขาพบว่าลินดายังมีชีวิตอยู่ ไม่นานก็ถูกชะล้างด้วยออกไปด้วยท่อระบายน้ำพร้อมกับลินดา เมื่อออกมาข้างนอกลินดาจะถูกยิงโดยสไนเปอร์ ตัวเราจะวิ่งหนีไทแรนจนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ในที่สุดก่อนที่เมืองทั้งเมืองจะถูกทำลายด้วยระเบิดนิวเคลียร์ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
Maybe I'm getting old, but
สวัสดีครับ
I really don't remember when I was.